พระองค์บอกว่านามรูปัสสะอวกันติ นามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้ว ปรากฏขึ้นในใคร ในการรับรู้ของ วิญญาณ ซึ่งวิญญาณนี้เป็นวิญญาณของใคร ของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก สัตว์เข้ามายึดถือ นะ อวิชชาเป็นเครื่องกั้น อวิชชานีวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดคือสัตตานัง ตัณหาเป็นเครื่องผูก นะ นี่ ก็เข้ามายึดในส่วนแรกของลำแสงคือมโนก่อน จากมโนมาปุ๊บยังไม่กระทบก็ยังไม่เกิดการรู้แจ้ง พอกระทบปั้ง เกิดการรู้แจ้ง เกิดรอยแสงปรากฏขึ้นบนฉาก ซึ่งอันนี้จะเปรียบเหมือนในพระสูตรที่ว่า แสงแดดที่ส่องมาทางช่องหน้าต่าง ด้านทิศตะวันออก ของตัวเรือน พระศาสดาก็จะถามสาวกว่า แสงจะปรากฏณที่ไหน ของเรือนเนี่ย นะสาวกก็บอกว่าแสงจะปรากฏที่ ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก นะ ฉะนั้นเวลาแสงส่องมาเราก็เลยใช้แทนด้วยเลเซอร์ตัวนี้ให้โยมเข้าใจว่า อันนี้เอามาจากพระสูตรนี้เดี๋ยวจะไม่ทราบว่ามาจากพระสูตรไหน นะ พระสูตรนี้คือ พระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งเนี่ยมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตก นะ แสงแดด ที่ส่องมา ที่หน้าต่างด้านทิศตะวันออกเนี่ย เมื่อทะลุช่องหน้าต่างมาแล้วเนี่ย แสงจะปรากฏณที่ไหน สาวกบอกแสงปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก และพระองค์ก็ถามต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ แสงปรากฏที่ไหน สาวกบอกแสงไปปรากฏที่ดิน ถ้าดินไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำ ถ้าน้ำไม่มีล่ะพระศาสดาถามต่อ สาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏ พระองค์บอกว่าถูกต้องทุกครั้งพระองค์บอกถูกต้อง ฉันใดก็ฉันนั้นนะ วิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณ นะ รอยแสงเนี่ยเปรียบเหมือนวิญญาณ นะ ลำแสงที่พุ่งมาเนี่ย นะ กระทบปั๊บเนี่ยวิญญาณมีขึ้น เพราะนามรูปเพราะมีฉาก ดังนั้นถ้ามีแต่ลำแสง ไม่มีรอยแสง ไม่มีฉาก รอยแสงก็จะไม่มีขึ้นนะ การปรากฏขึ้นของรอยแสง จะปรากฏขึ้นได้ต้อง มีฉาก ฉากคือนามรูปหรือธรรมังหรือธรรมารมณ์ นะ รอยแสงจึงตั้งอยู่บนนี้ กิริยาที่รู้แจ้งจึงรู้แจ้ง ในส่วนนี้ นะ ในส่วนนี้ ส่วนนี้คือนามรูปจึงเรียกว่านามรูปัสสะอวกันติ นามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้ว ก็เลยถามว่าปรากฏขึ้นในอะไรในความรู้ของ วิญญาณนั่นเอง